แม่อังขอแนะนำMOSSDOOM กระเป๋าสะพายข้างของผู้หญิงดังมากในช่องtiktokราคาของน้องคือ 3 แบงค์แดงยังมีทอน แม่อังบอกได้คำเดียวว่าคุณภาพดีเกินราคาจริงๆ น้องๆเป็นแบรนด์กระเป๋าจากประเทศอินโดนีเซีย กระเป๋าราคาหลักร้อยแต่ความน่ารักเกินต้านจริงๆ กระเป๋าเป้สำหรับสายลุย เดินทางไม่ว่าทั้งในและต่างประเทศ ใส่เสื้อผ้าได้หลายชุดด้วยนะ ด้วยดีไซน์เก๋ไก๋ สีละมุน กระเป๋าคาดอกแม่อังชอบมากๆ และโดยเฉพาะต้องเก็บพาสปอร์ต ทุกแบบสีละมุนมากๆค่ะ รุ่นนี้มีผ้าผูกโบมาให้ด้วยนะ สีละมุนละมุนไม่ว่าจะเป็นสีครีม สีน้ำตาล สีดำ มีมากกว่า 20 แบบให้เลือก ประโยชน์ใช้สอยเยอะมากๆ โดยเฉพาะสาวออฟฟิศจิ้มในตะกร้าแม่อังด้านซ้ายมือนะคะ